นะครับ ตัวนี้บอกให้เลยว่าคุณเอาไปใช้เป็นมาร์กหน้าทุกคืนนะครับ ทุกคืนนะมาร์กหน้าทุกคืนแล้วตื่นมานะครับ ผิวคุณจะฟูแล้วก็ฉ่ำน้ำบอกให้เลยท่านใดที่กำลังมองหาคอลลาเจนแล้วก็เป็นตัวที่แบบ เซรั่มที่ฉีกไปฉีกแนวไปไปอีกแบบหนึ่งสำหรับตัวที่ในเรื่องของเซรั่มนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนื้อเราจะเบาไอเนื้อเราจะแบบเข้มข้นนะเนื้อเราจะเข้มข้นมันมันเหมือนว่าบางคนบางคนบอกอีมันจะเหนอะหนะไหมมันจะอะไรไหมอะไรอย่างนี้บอกให้เลยว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับเหมาะมากสำหรับที่ทา ก่อนนอนนะครับ แล้วก็ถ้าตอนเช้าทาได้ไหมตอนเช้าทาได้แต่ทาให้เบาๆก็คือแค่เม็ดถั่วเขียว ตอนเช้าเนี่ยหยดลงไปแค่เม็ดถั่วเขียวแล้วเกลี่ยให้ทั่วหน้าได้เลย แล้วคุณก็ทาครีม แล้วก็ทำกันทากันแดดทับนะครับ แต่กลางคืนผมแนะนำนะ แต่กลางคืนก่อนนอนเนี่ยนะครับ คุณมาร์คเข้าไปได้เลย คุณมาร์คหน้าเต็มที่ ตื่นเช้ามาหน้าคุณจะรู้สึกสบาย รู้สึกโล่งรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วย ก็คือเหมือนว่ามันทำให้ผิวเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายในระหว่างที่เรานอนอยู่และระหว่างที่เรานอนอยู่นะครับ